วันนี้มาเที่ยวบนภูเขานะคะ มาดูดอกทาราสโก วิวสวยมาก ดอกไม้ก็สวย อันนี้แวะกลางทางนะคะ เพื่อเติมน้ำดื่มก่อน ที่นี่น้ำสะอาดมากเลยดูสิ <laughs> ไม่ต้องซื้อนะคะ น้ำแร่จากภูเขา ก็เติมได้จากที่นี่ คนเติมไม่ชอบถ่ายรูปก็ให้ดูแต่ขวดน้ำพอ <laughs> เดี๋ยวแถมดอกไม้ให้หน่อยนะคะ นี่คือดอกทาราสโก้นะคะ นี่เป็นถนนดูสิวิวสวยมากเลย อันนี้ก็เราผ่านอ่ะอยู่คันตอนติชิโน่กำลังจะไปคันตอนกริโจนี่นะคะ ดอกทาราสโก้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้สามารถเอาไปทำชาได้นะคะ เขาจะใช้ใบนะรู้สึกจะดีต่อตับมากๆเลยค่ะ ล้างตับอ่าฮะจะเป็นอย่างนี้นี่ธรรมชาติเลยเออแล้วก็ที่เติมน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูนี่นี่นี่เขาจะมีก๊อกน้ำให้อย่างนี้ ใครผ่านไปผ่านผ่านมาก็สามารถเติมน้ำดื่มได้สะอาดสะอ้านค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดก็จะมีมอเตอร์ไซค์เยอะนะคะ ดูนะเออไปละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดินทางต่อนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีสุขสันต์วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายรูปดอกไม้ในธรรมชาติให้ดูต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>